បាសទីហើយនេះអើមកខៀវល្អเลย បាសមុនមុនមុនជាប់ហ៎
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่ปูนะคะในช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลค่ะ ความสุขปลูกได้กับสมหมายแฮปปี้นะคะ วันนี้นะคะทุกคนแม่ปูพาทุกคนมาชมทุ่งนามาอัปเดตทุ่งนาแม่ปูนะคะ ดูว่าปีนี้ข้าวเขียวขจีเลยค่ะทุกคนแดดร้อนหยีด แบบนี้แบบนี้ โอเคทุกคน เดี๋ยวแม่ปูพาทุกคนไปชมทุ่งนาแม่ปูเลยนะคะ ทุกคนไปกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนนาแม่ปูนะคะ ปีนี้น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ น้ำแบบปิ่มเลยปริ่มปริ่มเลยเยอะมากนะคะ ทุกคนน้ำปีนี้ ข้าวแม่ปูยังไม่ได้หว่านปุ๋ยนะคะ เห็นพ่อนาว่าจะตัดข้าวด้วยแต่ก็ยังไม่ได้ เลิกมาตัดสักทีนะ รอดูว่าเขาจะตัดไหม เดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อน แต่แม่ปูว่าข้าวก็ไม่ได้สูงมากเนาะคงจะตัดตรงที่งามจริงๆ เดี๋ยวพาไปดูนะว่าตรงไหนที่แบบ งามกว่าทุกๆที่ยาวถ้าใส่ปุ๋ยไปอาจจะงามกว่าเดิมเนาะตรงนั้นเราอาจจะได้ตัด เดี๋ยวเราไปเดินชมทุ่งกันนะว่ามีอะไรให้แม่ปูเก็บบ้าง แต่ที่แม่ปูเห็นนะทุกคนมีดอกกระเจียวหลายดอกเลย เดี๋ยวแม่ปูจะเก็บไปจิ้มน้ำพริกนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บด้วยกันเลยจ้า อู้สวย คนอันนี้สวยมากเลย ทุกคนอันนี้เขาแก่เกินไปแล้วค่ะ เนี่ย เรามาช้าเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ แม่ปูไม่เก็บนะ อันนี้พอได้ อุ้ย เหนียว อันนี้เก็บเป็น แจไปปักแจกันได้เลยนะดอกเนี่ย ถ้าดอกอ่อนๆแบบนี้จะน่ากิน เดี๋ยวแม่ปุ๊ไปดูที่ตลาดว่าเขาพอมีไหม เพราะเขาเก็บมากำหนึ่ง10 บาทได้เยอะเหมือนกันนะทุกคน แบบอ่อนๆแบบนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเราไปเก็บผักบุ้งด้วยดีกว่าทุกคน นี่ค่ะทุกคนข้าวมุมนี้แม่ปูนะ สวย นานี้สวยสองนา ข้าวยาวกว่า โตกว่าอีกนานี้ ฉะนั้นถ้าใส่ปุ๋ยไป ข้าวอาจจะแบบ คือสูงเกินไปเนาะก็อาจจะตัดก่อนที่จะใส่ปุ๋ยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูตรงส่วนอื่นเนาะ สระน้ำของเราตอนนี้ก็ คือ น้ำปริมขอบสระแต่ว่า พอเปิดไปอีกฝั่งท้ายนาทางนู้นนะคะตรงทางเข้านา ก็คือเราก็ปล่อยไปที่ที่ต่ำกว่าเนาะ ก็จะได้ระบายน้ำออก เดี๋ยวถ้าฝนออกมาอีกเนี่ยเราจะได้ไม่ คือน้ำจะได้ไม่ล้นมากเกินไปนะคะทุกคน จริงๆตอนแรก ปูเลี้ยงไรแดงไว้ที่บ้าน กะว่าจะเอาไรแดง มาปล่อยใส่ทุ่งนานะคะให้เขาโตเนาะ ตามเนี่ยเพราะว่านาเราปีนี้น้ำเยอะใช่ไหมคะ ว่าจะเอาไรแดงมา ขยายพันธุ์ ในทุ่งนาก็ลืมค่ะทุกคน เดี๋ยวดูพรุ่งนี้จะมีเวลามาไหม เดี๋ยวเราไปเก็บอุ้ยมีบัวนะคะสองดอก เดี๋ยวเราไปเก็บบัวกัน นี่ค่ะทุกคนบัว แม่ปูต้องหาไม้มาเก็บ หรือจะเก็บไว้อย่างนี้ให้เขาสวยเนาะ โอ้ยทุกคนกล้วยหักมุก แก่จัดแล้วเนี่ย กล้วยหักมุกจ้า กบเราก็ยังไม่หมดนะคะ แม่ปูเลี้ยงไว้อุ้ย เด็กคนนี้ทำอะไรคะ ไปต่อ ไปต่อ ตามไปดูเขาไปไหนกัน คนกบ ได้ปลีกล้วยอ่ะทุกคนเอาไปตำก็ได้เอาไป ทำกับข้าวนะคะ ต้มใส่ปลาทูแซ่บ ร้อนทุกคน คลิปนี้แม่ปูลาทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปแม่ปูนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสมัยแฮปปี้ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ